สวัสดีครับก็ มารีวิว นะครับ วิธีการ เปลี่ยนไฟล์ ROM นะครับ ตัวนี้ผมเพิ่งอัพ ไปเสร็จนะครับก็ ดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ไฟล์ ROM อยู่ตรงนี้ครับ นะครับชื่อ update.zip นะครับ อยู่ในโฟลเดอร์ adb ใน drive C นะครับก็เข้าไป drive C หาโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า adb เข้าไปนะครับ ถ้าเราจะอัพ ROM รุ่นอื่น นะครับ ก็ให้ทำการ ลบ นะครับ3ไฟล์นี้ นะครับ ลบออกแล้วก็เอาของใหม่มาใส่ นะครับ ตรงที่ Recovery กับ Boot ส่วนใหญ่ก็จะมาชื่อนี้เลยแต่ ตรงที่ไฟล์ ROM นะครับ update.zip เนี่ยส่วนใหญ่จะ เป็นชื่อจริง ของรุ่นนั้นๆ ก็ให้เอามาเปลี่ยน นะครับ ติ๊ก แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น อัปเดตนะครับส่วน .zip ก็ไว้เหมือนเดิม เปลี่ยนเสร็จก็ติ๊กตกลงก็จะเป็นชื่อ update.zip นะครับ ก็แค่นี้ นะครับ ก็ใช้โปรแกรม ตัวนี้แฟลช เข้าไปได้เลย นะครับ รุ่นหลังมาอีกก็เข้า เหมือนเดิมนะครับ ไดซี folder adb นะครับแล้วก็มาลบ3ตัวนี้เหมือนเดิม ลบออก แล้วก็เอา ไฟล์ ROM ของรุ่นนั้นๆมาใส่แล้วก็เปลี่ยนชื่อ ตรงอัปเดต เหมือนเดิม นะครับก็ ง่ายๆนะครับ จบการรีวิวแค่นี้ครับสวัสดี